ไฮโซดัง เฉลยเองแล้วพานางเอกร้อยล้านมินนี่ภัณฑิราจูงมือดินเนอร์หวานฉ่ำมาก ที่เพนท์เฮาส์หรูหรา 500 ล้าน ต้องบอกเลยว่านับวันก็ยิ่งชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นสำหรับความรักของนางเอกสาวมินนี่ภัณฑิรา กับไฮโซกี้สราวุธอดีตแฟนหนุ่มของฝนสนันทฉัตรโดยที่ผ่านมามีภาพของมินนี่กับไฮโซกี้ ไปเที่ยวต่างประเทศคล้ายกับว่าอยู่ที่เดียวกัน และภาพโมเมนต์ในวันเกิดของฝ่ายชาย จากนั้น มากกี้ราศีปล่อยโป๊ภาพนางเอกดังกับไฮโซแฟนเก่านักแสดงสาว หลังได้ไปร่วมดินเนอร์ด้วยกันที่บ้าน โดยทางด้าน มากกี้ราศีโพสต์รูปภาพ มินนี่ ภัณฑิราไฮโซกี้ งานนี้ต้องบอกเลยว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กันแล้ว ล่าสุดทางด้าน ไฮโซกี้ โพสต์เฉลยเองแล้วหลังพานางเอกร้อยล้านดินเนอร์ที่เพนท์เฮาส์หรู 500 ล้าน โดยทางด้าน ไฮโซกี้ ได้โพสต์รูปภาพของ มินนี่ ภัณฑิรา พร้อมกับ ป๊อกภัสสรกรมากกี้ ราศี มิ้นท์ชาลิดา ภูผาเตชะณรงค์ หลังได้นัดรวมตัวที่เพนท์เฮาส์ไฮโซกี้